សួស្តី ថ្ងៃនេះអាយើងនឹងមកนำเสนอภาษาเขมร
ขยมชมัว ธนาวิน นวลเจริญ
ขยมชะมัว ศิลพัฒน์ต้นคำ
ขยมชมัว ธีรเดช พลศรี ขยมชมัว ชัยวัฒน์ บุญพา
នាងខ្ញុំឈ្មោះ ธนดา กาลพันธ์
នាងខ្ញុំឈ្មោះ เสาวลักษณ์ แพงทรัพย์
នាងខ្ញុំឈ្មោះ กาญจนา อินจำปา
នាងខ្ញុំឈ្មោះ ชินภัทร แผ่ผล
ลิไซ ต้นไผ่
จะแก้ หมา
ผกา ดอกไม้
ไลท์ อ่างล้างมือ
ใบเจิง รองเท้า
ดำเจ๊ก ต้นกล้วย ชิปไพหนังสือ
สลาซุนแฮ ป้าย บาซอส ฟุตบอล
อังกอร์ ข้าว
អរគុណចា៎។